สวัสดีครับ แฟนๆของติ๊งหน่อง วันนี้ติ๊งหน่องณ London จะ พาพ่อแม่พี่น้อง ชาวไทยนะครับที่อยู่เมืองลอนดอน มาสำเริงสำราญกับบทเพลงที่ติ๊งหน่องจะมอบให้กันในวันนี้ เมื่อวันก่อนเราก็ พุ่มพวงไปแล้วนะครับ ด้วยอารมณ์ที่ว่าคิดถึงบ้านจริงๆคิดถึงแม่คิดถึงพ่อมากเลย คิดถึงทุ่งนาบ้านน้อยของเราอุ๊ยอะไรติดแขนติ๊งหน่องใครมาลอบทำร้ายนี่ไง โอเคสำหรับวันนี้ติ๊งหน่องขอเป็นผู้ชายแมนๆนิดนึงนะครับ <laughs> คือว่าจะร้องเพลงของพี่ยอดรักให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะครับ กับเพลง อะไรอะ คาถามหานิยมเพราะตอนนี้ติ๊งหน่องเล่นของทุกวันเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าต้องเป่าคาถามหานิยมทุกเช้าทุกเช้าเลยครับเพราะว่าประชากรชาวลอนดอนจะได้รักติ๊งหน่องไว้ในอ้อมใจ โอเคครับเชิญสดับรับฟังได้เลยครับ โอม จะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาบเร่ ทั้งที่อยู่โรงงาน โอม จะเสกคาถาลงณหน้าทองให้ผมมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานยูเค <laughs> ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีรักใหม่ ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา โอม มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่จริงป่ะสิ้นสดใส แสนเศร้า อย่าให้รู้นี่แก มัวลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเราผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา เพลงนี้นะครับ ร้องไว้เพื่อเตือนใจคนที่อยู่ข้างหลังนะครับ ถ้ามีรักใหม่เมื่อไหร่ รับรองครับ ติ๊งหน่องกลับไปตืบเลยครับ ฮ่าบ๊ายบายคิดถึงแม่ครับฝากเพลงนี้ไปให้แม่กับพ่อด้วย ถ้าฟังแล้วก็อย่าลืมคิดถึงลูกคนนี้นะครับสวัสดีครับ